เหลืออะไรครับเหลืออะไรเอาไปเรือมาแล้ว
ว่า ครับผมได้
แม่ด้านบนย้อนหน่อยครับย้อนหน่อยเส้นด้านบนย้อนหน่อย
หย่อนหย่อนเส้นนี้ครับหย่อนเส้นสีแดงโอเค
แล้วใครอยู่ข้างบนนะพี่ไก่
นี่มันติดต่อกันไม่ได้อ่ะ มันต้อง
น้ำมันเข้าวิทยุครับพี่ใหญ่
น้ำเข้าวิทยุเหรอ
เลยไม่ได้ยินเสียง
รับ
อ๋อ
รับอันนี้มาดิปล่อยเชือกเส้นแดงก่อนที่ใส่พีเอฟดีส่งขึ้นข้างบนก่อน บอลท็อปอ่ะวางเชือกก่อนเอามาไว้ตรงยกศพมาข้างบนก่อน ใส่ชูชีพอ่ะยกขึ้นมาก่อน
ยาบอลมา ยา พี่เอาบอล
เราจะส่งต่อให้ข้างบนรับอ่ะ
เอาไปนี่เลยพี่ บอลมา บอลมันบอลมันอันนี้เลยนะ แล้วบอลมาครับ เดี๋ยวรอบอลแป๊บนึง รอบอลบอลมัน
ไม่ต้องไปไหนอ่ะยกอ่ะยกเสร็จแล้ว
ถ้าถ้าไก่จะยกยกยกจังไปเดี๋ยวเดี๋ยวสนะคนหลายยกขึ้นก่อน ปล่อยที่ไหนกันดี
เอาเรือขึ้น
ยกเข้าลองเลยเหรอ
เก็บเชือกอ่าเส้นร้อยเมตรสีแดงเลยครับ
ครับน้ำล้างเรือด้วย กด กดท้ายไงแม่ กดท้ายไงไหมเออ น้ำจะเข้า กดหัวเรือ